คือจะเป็นการเล่าแบบ ธรรมดาธรรมดา เล่าให้ครูบาอาจารย์หมู่คณะฟัง สิ่งที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วรู้เห็น จะได้ง่ายขึ้น สำหรับผู้ที่ที่ ไปติดอยู่ในจุดนั้น หรือผู้หวังความเจริญที่จะถอดถอนกิเลส มันจะง่ายขึ้น เพราะผมไม่มีครูบาอาจารย์ผมพูดตรงๆมีแต่ตำรับตำราหนังสือของหลวงปู่มั่นเป็นอาจารย์ ผมศรัทธามาก แต่ก็แปลกนะในสมัยตั้งแต่ก่อนนี้ผมไม่เคยเจอเลย ประวัติหลวงปู่มั่นที่เขียนโดยหลวงตามหาบัวเรา ผมไม่เคยเจอนะ ผมมาเจอช่วงหลังๆมาก่อนที่จะเข้าบรรพชานี่แหละ สิ่งแรกจริงๆนั้นเจอประวัติของหลวงปู่มั่น มีพระองค์หนึ่งนำมาวางไว้ที่ที่วัดที่บ้าน เป็นหลานของ อ่า หลวงปู่ หลวงปู่อะไรที่อยู่น้องน้องบัวลำพูที่เปิ้นเสียไป หลวงปู่อะไรล่ะชื่อเปิ้นลืมแล้วก็เป็นญาติผมนั่นแหละแต่เป็นญาติห่างๆเปิ้นคนนั้นญาติอยู่ใกล้ ก็เลยเอาหนังสือนั้นมาผมได้อ่านพอผมได้อ่านแล้วจิต แต่ว่าจิตรวมอยู่ในตัวหนังสือก็ถูกนะ ผมยังจำได้อยู่ผมใส่เสื้อ ยืดสีขาวๆกับผ้าสลง นั่งอ่านหนังสือประวัติของหลวงปู่มั่นครั้งแรก ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสาม โดยที่ไม่รู้สึกตัว จิตใจอยู่ที่ ตำรับตำราหนังสือหมดนั่งท่าเดียวนะ ในบางช่วงที่ท่านต่อสู้กับมาร แบบชนิดที่แลกกันด้วยชีวิตน้ำตาร่วง พอถึงตีสามนี่ น้ำตานี่เต็มผ้า สโลงเต็มเสื้อนี่สมัยเป็นฆราวาส มีความศรัทธากล้ามาก เพราะว่าในสมัย สองพัน ปี ที่บรมศาสดาของเรานั้นได้ได้ ได้มาตรัสรู้นั้นมันยาว ในความรู้สึกในสมัยนั้นนะพูดจริงๆนะในสมัยเป็นฆราวาส มีความรู้สึกว่ามันไกลมาก แต่พอได้อ่านประวัติหลวงปู่มั่นแล้วเห็นอธิธาตุ เป็นของแท้เป็นสิ่งที่แน่ใจว่าพระอรหันต์ยังอยู่ ไม่เอาอะไรเลย อยากอย่างเดียวคืออยากจะเป็นพระอรหันต์แค่นั้น มีอย่างเดียว ทรัพย์สมบัติอะไรไม่เอาเลย อัศจรรย์จริงๆมันเป็นของมันเองนะ ไม่ไม่ไม่ได้เกิดที่อื่นเกิดที่ใจอย่างเดียว แล้วก็เลยไปกราบมีหมู่คณะ ซึ่งเป็นคนจีนพาไปกราบหลวงปู่ล่าเขมกโต ยิ่งได้ปฏิปทาเพื่อนมาฟังและ ได้อาจได้ทำซึ่งเพื่อนอาจไว้ในแผ่นเทปนั่นมาฟัง การทำบุญแต่ละครั้งเพื่อนว่าให้รวมลง พระนิพพานหมด ไม่ให้ส่อสายไปให้เป็น มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติขอให้เป็นนิพพานอย่างเดียว มันจะได้เร็วขึ้น ก็ได้สติแต่การได้สตินั้นน่ะ ทำแรกๆมันก็ฝืนเหมือนกันนะพอเราจะทานครั้งแรก จะไปงานพุทธาภิเษกหรือจะไปงานอะไรก็ตาม งานตัดลูกนิมิตฝังลูกนิมิตอะไรก็ตามนี่นะ เวลาจะ ทำบุญแต่ละครั้งนี้จะหวังพระนิพพานนี้มันจะมีตัวสอดขึ้นมาว่าไม่ได้นะเธอต้องเกิดต้องตายอยู่เธอต้องเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมันถึงจะได้ ตอนแรกมันฝืดก่อน พอนี้มาขวางหมดมารพวกนี้ขวาง หลับตา ก็เห็นลืมตาก็เห็นมันขวางหมดก็เลยตัดสินใจเจาะที่หลวงปู่เพราะศรัทธาเพิ่น เอาเป็นไงก็เป็นกัน ไม่มีดีที่สุดถ้ามีแล้วมันยึดทรัพย์สมบัติเราไปนิพพานนี่ก็ทิ้งตัวไหนก็ลงพระนิพพานลงพระนิพพานมันคงเต็มมัน พร้อมทั้งปฏิบัติไปด้วยคือผมสวดมนต์สวดพรได้ตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว ผมไม่ได้มาสวดเอาตอนที่บวชนะ ผมสวดมนต์สวดพรตั้งแต่เป็นฆราวาสได้หมด ทำวัดเช้าทำวัดเย็นจนเขาเรียกพระ ก็เลยออกปฏิบัติ ครูบาอาจารย์หมายถึงว่าหลวงปู่ล่าเพื่อนว่าสิ่งไหน จุดไหน ที่เรากลัวที่สุดจุดนั้นทำเกิด ฉะนั้นเมื่อการเป็นฆราวาสผมเลยซื้อกฎ กับกระติกน้ำอันหนึ่งเตรียมพร้อมจะบวชอยู่ แต่ก็ห่วงแม่ ก็ห่วงพ่อไม่มีใครดูแล ก็เลยเออถ้าบวชไม่ได้เราจะบวชใจดีกว่าก็เลยเริ่มปฏิบัติ ก็ปฏิบัติแบบสุ่มเดาเท่านั้นแล้วก็มีพุทโธเป็นพื้น แต่เฟมาก ไม่เป็นหลักของใจ ตอนที่เป็นหลักของใจได้นั้น เป็นสืบเนื่องด้วยว่าใช้ปัญญา เห็นคนตาย ญาติคนนั้นก็ตายญาติคนนี้ก็ตายลงที่ มรณสติหมด ญาติผมนี่ตายเรียงกันไปเลยสี่ห้าหกคนนี่ เดือนนี้คนนั้นตายเดือนนี้คนนี้ตาย ทั้งที่คนคนนั้นเคยเราเคยไปนอนบ้านเขาในสมัยที่เราเป็นฆราวาสเป็นหนุ่มอยู่ ก็เลยเกิดทำให้หดหู่คนต่อไปต้องเป็นเราอย่างแน่นอนหลวงปู่ล่าพูดอย่างนี้ก็น้อมเข้ามาใส่ตัวไปมามันลงตอนนี้ จิตมันเป็นช่วงที่มันจะไม่เอาทางโลกนั้นมันจะเป็นกลางๆก่อน มันจะเป็นกลางๆถ้าจะเอาทางธรรมทางโลกมันจะขึ้น เธอเอาทางธรรมไม่ได้นะเธอต้องอยู่ต้องกินเธอต้องมาทางโลกพอมาทางโลกหน่อยทางทางธรรมก็ดึงเธอไปทางโลกไม่ได้นะเดี๋ยวเธอตกนรกมาทางธรรมมันจะดึงกันเหมือนมีสองคน เถียงกันเรายืนอยู่กลางตอนนี้วุ่นวายมากแทบจะเป็นบ้า วันนั้นก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปที่เขากำลังเผาศพพอดี ไปจ่อตรงนั้นเอาเลย มึงเถียงกันมึงจะตายอยู่นี่จิตก็เลยลง ลงแต่ยังไม่ลงถึงฐานหรอกลงพอสงบแห่งใจได้ และวันนั้นจิตก็จะรวมนั้นมันมันมาถึง เพราะความอาถรรพ์เพราะวันนั้นคนไปตายอยู่ที่บ้าน เป็นนักเลงเข้าขึ้นมาจากน้ำมันตายมันเป็นฝายน้ำล้นมันขาดมันไปหาปลา มันไปทอดแหอยู่ พอดีมันลงไปกับแหเลย ตายในน้ำเขาเลยเอาขึ้นมาให้ ผมก็เลย มีโอกาสได้ไปดูที่จุดมันตายใน รู้จักว่าอยู่ต้นว่าช่วงกลางคืนเงียบสงัดผมก็เลยไป เอากด ไปแขวนต้นว่าต้นนั้น มีความรู้สึกกลัวมาก ไปตั้งแต่ประมาณสักสี่ทุ่มเพราะสี่ทุ่มคนจะเงียบแถวนั้นคนไม่กล้าไป เพราะที่นั้นมัน วังเวงมากและเป็นที่ล่ำลือว่าเป็นผีดุตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ผมจึงตัดสินใจ ไปอยู่จุดนั้นตั้งแต่สี่ทุ่ม ออกจากบ้านไป ห่างจากบ้านก็ประมาณสักสามสี่กิโล ก็เดินไป พอดี ไปทำเพียรก็จิตใจรู้สึกว่าว้าวุ่นเพราะกลัว แต่ก็สติยังดีอยู่ รู้สึกว่าเป็นเคลิ้มๆเหมือนจะหลับเพราะเราไม่ทราบเพราะจิตเราไม่เคยรวม มันตกภวังค์วูบวาบวูบวาบคงจะหลับมั้งก็เลย ตะแคงลง เอามือขวาหนุนหัวไว้เหยียดไปตามเป็นสายญาติดังที่ครูบาอาจารย์เพิ่นพูด พอวูบเฉยๆตาลืมอยู่นะแต่ข้างในมันลงก่อน ก็เห็นผีตัวนี้แหละมา เพราะตรงนั้นเป็นลานจอดรถมันมากับรถหกล้อมัน แต่ทราบนะว่าเป็นผี ในความรู้สึกยังมีความรู้สึกสดๆอย่างนี้อยู่ ดังนั้นก็ เจ้าผีตัวนั้นนั่นขึ้นจากน้ำใหม่ๆ เสื้อผ้ามันยังเปียกอยู่ มากวักมือเรียกเราก็ใจง่ายเดินไปกับมัน แต่กลัวอยู่ว่าเป็นผีรู้จักอยู่ มันก็เปิดประตูรถหกล้อ แล้วก็ขึ้นไปง่ายเหลือเกิน พอขึ้นไปนั่งตอนนี้ มันล็อกประตูหมด ปิด มิดชิดเลยหัวเราะลั่นถึงตอนนี้ขนลุกหมดภายในความรู้สึก หน้าชาหมดเพราะความกลัวสุดขีด แต่ ไม่หนีไม่ไม่ไม่หนีจากคำบริกรรมแปลกเหมือนกัน ไม่หนีจากคำบริกรรมพุทโธพุทโธอยู่ มันบอกว่าอย่างนี้ไปไปตายด้วยกันเรื่องของเรื่องจิตจะรวมครั้งแรกที่เป็นฆราวาส ก็เลยเอา เอาสิตายก็ตายมันถึงขนาดนี้แล้ว มือมันก็รัดคอผมไว้กอดคอไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็สตาร์ทเครื่องเหยียบอย่างแรงเพื่อจะชนกับหน้าผาชัน สติ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวคือสละตาย มีคำบริกรรมพุทโธแต่เร็วมากรวดเร็วมากเวลาจิตจะรวม เหมือนกับแม่น้ำ เป็นยี่สิบสามสิบสาย ไหลรวมกันชนกันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเห็นได้ชัดเลย แล้วก็เลี้ยวลงเหมือนกับน้ำหมุนอย่างแรง ลงไปสุดฐาน เงียบนิ่งไปเลยตัวตนหายไป การลงแรงมาก แรงที่จนแทบจะตามไม่ทัน ลงจนสุดฐาน พอพักอยู่นิดเดียวถอยออกมา พอถอยออกมา ร่างยังนั่งอยู่บน ไอ้ไอ้ที่ข้างหน้ารถเขาอยู่แล้วก็หมุนกายลอยออกมาจากหน้าหน้ารถก่อนที่รถจะชนกับหน้าผา ลอยออกจากรถไปเลย ขึ้นไปบนอากาศนั่งภาวนาอยู่บนกลางอากาศแล้วลอยกลับลงมาบนโขดหิน แต่ในขณะนั้นจิตมันรวมลงฐานสุด ถอนออกมาเพียงนิดเดียวจึงได้ยินเสียงรถชนกับหน้าผาเพียงนิดเดียวดังเสี้ยแค่นั้นเอง อัศจรรย์มาก ในขณะที่กำลังต่อสู้กับพ่อในอายุประมาณสองชั่วโมงที่จิตรวมลงได้ถอนออกมา พอประมาณสัก ตีสองนี่แหละ ถอนออกมาจากสมาธิเก็บกดได้จะกลับบ้านพอถึงเวลาเพราะว่าจะเดินกลับบ้านมันก็ต้องหลายชั่วโมง แต่แปลกตัวมันเบา ไม่เคยเห็น ที่มันเป็นอะไรนี่แต่มองดูเหมือนกับเรานี่ไม่ได้เดินบนแผ่นดิน เหมือนกับไปเดินบนอากาศนะนะ เป็นอะไรพยายาม สติอยู่กับตัวไม่ห่างกัน แต่เหมือนกับตัวเองมันมันมันไม่เหมือนกับเดินบนแผ่นดินนะ ก็สังเกตดูอยู่พอมาถึงบ้านก็รู้จักอยู่เข้าไปในบ้านไปนั่งอยู่บนโซฟา ถึงตีตีสี่พี่สาวออกมา ทำ นึ่งข้าวตามภาษาของชาวชาวภาคอีสานนะมานึ่งข้าวนะมาก่อไฟที่จะหุงข้าว ตัวของพี่สาวเล็กลงเล็กลงเหมือนกับมดเนี่ยสักพักพ่อแม่ก็เดินออกมาอีก ก็เล็กลงเล็กลงเหมือนกับมดเหมือนกับเราอยู่บนฟ้าอากาศ มองเห็นเล็กเท่ากับเม็ดทรายขยี้ตาก็ยังเล็กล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 งไปเรื่อยๆแม่อุทานภายในจิตว่าโอ้นี่เหลือที่ครูบาอาจารย์บอกว่าจิตสูง จิตสมควรแก่อาจจะทำจิตสูงส่งเป็นแบบนี้หรือ ที่จริงไม่ใช่มันจะเป็นวิปลาส เพราะมันไม่ถอนออกจากสมาธิ ตัวเองยังไม่ทราบ มันจะเป็นอยู่อย่างนั้น สามเดือนเต็มๆ ไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะจี้ให้ในเรื่องนั้นจะรู้เห็นหมดในช่วงนั้นอันนี้ผมเล่าแบบชนิดที่ว่าลัดเอา จะรู้เห็นหมดถึงภูตผีปีศาจถึงญาติเก่าญาติ ที่ตายไปแล้วโผล่หน้ามาหา ถ้าถามเขาว่าตายไปแล้วไปยังไงเขาก็บอกว่าโอ้พี่ไม่มีบุญพี่ไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกกันหมด แปลกเห็น ต่างๆนานาที่ครูบาอาจารย์ไม่เคยเห็น แต่ก็ไม่สามารถ ที่จะไปเปิดเรื่องนี้ให้ใครทราบได้ พอดีวันนั้นได้มาถึง คือนั่งอยู่ที่โซฟา ในนิมิตได้เห็นพระองค์หนึ่ง หน้าตารูปร่างเป็นอย่างนี้อยู่ที่จุดนั้นจุดนี้ก็เลยเข้าไปในเมืองไปถาม ญาติโยมก็บอกว่า เออพระองค์นี้อยู่จุดนั้นจริงๆชื่อนั้นชื่อนี้ก็เลยตามไปเจอจริงๆหน้าตาแบบนั้นชื่อแบบนั้นจริงๆ แล้วก็เลยฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเพื่อนเป็นหลานของหลวงปู่ทวินจิวโล หลวงปู่ถวิล ถ้าจำไม่ผิดนะฉายากิวโรนี่แหละที่อยู่เขาสวนกวางที่เป็นญาติกับหลวงปู่สวงที่เพิ่นเสียไปนั่นนะนั่นแหละ มีโอกาส ได้ไปคุยกับเพื่อนได้ไปถามแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพื่อนก็เออดีแล้ว ถ้าอยากจะบวชก็ได้ เราจะพาไปบวช เจตนาเราอยากอยากจะไปหาหลวงปู่ถวิล พอเห็นครั้งแรกนั้นที่ตัวนี้ลงได้เพราะหลวงปู่ถวิลที่ผมไม่เป็นบ้านะ เพราะวันแรกเห็นหลวงปู่ถวิลนั้นไปประมาทเพื่อน มองดูคือเหมือนกับเห็น เห็นพระทั้งหลายนี่ถ้าไม่ปฏิบัตินี่ มันจะมีจิตที่ควบคุมไม่หมดเลยที่บอกว่าอย่าไปไหว้ พวกนี้มาเขมาขาตกนรกทั้งนั้น จะไม่ไหว้พระเลยเหมือนพระเจ้าตากสิน ไม่ไหว้พระเลย คือดูหมิ่นดูแคลนพระหมด ที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยนะ พอเห็นหลวงปู่ถวิลท่านมาวันนั้นท่านมาเยี่ยม เป็นความบังเอิญเฉยๆหรอก มาเยี่ยมอาจารย์สุชาติท่าน ผมไปกราบท่าน แต่ในใจนึกในใจว่าเอ๊ะ หลวงตาแก่ๆที่กำลังกินหมากเจาะเจาะอยู่ตรงหน้าเรานี่ จะมีภาษีภาษาในการ ปฏิพฤติปฏิบัติธรรมไหมเนาะ ก็เห็นแต่พูดแจ๊ะแจ๊ะเหมือนผู้หญิงเสียงเล็กๆพูดเล่นพูดหัวอยู่นี่จะปฏิบัติธรรมเป็นเหมือนเราไหมเนาะเอ๊ะประมาท เพิ่นก็ไม่มองเลย พอเราคิดอย่างนั้น พอถึงช่วงบ่ายก็มีโอกาสไปกราบที่จะเล่าเรื่องที่เราได้รู้ได้เห็นในจิตที่รวมให้ทราบ แต่เล่าแบบที่ ที่อวดนั่นน่ะนะไม่ได้เล่าแบบอื่นเล่าแบบอวด พอไปกราบยังไม่ได้เล่าเลยนะโดนตอกหน้าก่อน <laughs> จิตเลยถอน ไปกราบเพิ่น ปั๊บปั๊บว่าจะเล่าว่าครูบาอาจารย์ครับ ผมภาวนาเป็นอย่างนี้กำลังจะพูดนะท่านชี้หน้าด่าเลย มึงสำคัญตนว่ามึงดีมึงเลิศกว่าพระทั้งหลาย มึงไม่ไหว้พระมึงมีอะไรดีกว่าพระ พวกมึงยังเสพกามกันอยู่นะแต่กู พวกพระทั้งหลายถึงจะไม่ดีเหมือนกับพวกมึงแต่พระไม่ได้เสพกามเหงื่อพลักเลยผม <laughs> ผมยังจำได้คำนี้โอ้ยไม่เคยได้ยิน ภาวนาอะไรภาวนาแบบนั้น ไปเลยปังปังปัง ผมพูดไม่ออกมือสั่นหมด จะร้องไห้ได้ท่านเห็นท่านก็เลย ยิ้มท่านเลยเทศโปรดเอาไหนๆมาเล่าสู่ฟังที่มันเออค่อยใจชื้นหน่อยผมหายบ้างแต่วันนั้น ท่านไล่ให้ผมเดินผ่าแดดตอนเที่ยงวันไปถึงบ้าน ประมาณทุ่มหนึ่งผมเดินจากนั้นไป เดินผ่าแดดแล้วก็ผ่าฝูงชน ที่มองดูผมเหมือนกับออกจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้าไปเพราะเขตนั้นเป็นโรงพยาบาลบ้าศรีมหาโพธิ์ <laughs> เขานึกเป็นอย่างนั้นเพราะผมเอาเอาเสื่อมัดติดหลัง สะพายกดสะพายย่ามข้างหนึ่ง นุ่งผ้าสโลงเสื้อขาวมันเหมือนผีบ้าฮะนะ คนมองแต่ไม่สนใจร้อนไม่สนคือเชื่อหลวงปู่ พอได้ลงเปิ้นแล้วเชื่อหลวงปู่เราต้องบวชอย่างแน่นอน พอมาถึงบ้านก็เตรียมตัวที่จะเข้าบรรพชา มันถึงที่ของมัน มันถึงที่ของมัน อะไรก็เอาไม่อยู่ ถ้าบารมีมันสร้างมาเต็ม เพราะจิตมันรวมเป็นหนึ่งแล้ว จิตมันรวมถึงฐานเป็นสมาธิหมายถึงลงอัปปนาแล้ว จิตมันมีกำลังมาก ถ้าจะไปทางดีมันจะดีสุด ถ้าไปทางชั่วมันก็จะชั่วสุดครูบาอาจารย์เพิ่นพูดอย่างนั้น เป็นคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่ง ซ้ำซอง ในในในสมาธินี้ พูดทาง ทางด้านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเป็นผู้รู้เห็นว่าเป็นแบบไหน เวลาที่จะตัดปัญหาตอนนี้ วันนั้น มันเข้าพรรษาแล้วประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณวันที่สองเดือนสิงหา เตรียมพร้อมเสร็จเลย เตรียมพร้อมเสร็จอันนี้ผมเล่าคร่าวๆให้ฟังเตรียมพร้อมเสร็จที่จะออกบรรพชาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะไม่เอาทางโลกอีกแล้ว น้อมไปทางโลกน้ำตาร่วงแล้ว ไม่เอาอีกเลย ทำยังไงมันความตายมันขวางหมด ความตายเต็มไปหมดทั้งโลกมันไม่เอาจริงๆมันไม่เอาทางโลกเลยเห็นแต่ทางบรรพชาเท่านั้นที่จะเป็นที่ที่สิ้นทุกข์ได้ มันไม่เอาทางโลกเลยน้อมไปนี่ไม่เอาสักอย่าง ตัดสินใจทิ้งของ ทิ้งของกราบลาพ่อแม่ครั้งสุดท้ายแต่สัจจะบารมีนั้นยัง จำได้มั่นเลย คือในเจตนาครั้งแรกที่จะออกบรรพชานั้น มันมีสัจจะบารมีตั้งมาก่อน สัจจะในครั้งนั้น ได้ผุดขึ้นมาทันที บอกว่าการก้าวออกจากบ้านครั้งนี้ คำว่าคืนบ้านอีกเป็นไม่มี เราขอดูหน้าพ่อแม่ญาติโกโหติกาและบ้านเรือนเป็นครั้งสุดท้าย อาถรรพ์ปานนั้นน้ำตาร่วงเหมือนกัน กราบลาพ่อแม่ครั้งสุดท้าย เอาดอกไม้ไปกราบเพื่อนๆถามว่าลูกจะไปไหน เราน้ำตาร่วงพูดจะไม่ออก มีคำพูดที่ออกจากปากว่าจะไปขอปฏิบัติธรรมสักพักลูกจะกลับเมื่อไหร่ อันนี้ยิ่งยิ่งพูดไม่ออกอีกเพราะเจตนาครั้งครั้งจริงๆเจตนาจริงๆว่าจะไม่ยอมกลับบ้านอีก จะแลกกันด้วยชีวิต ในพระพุทธศาสนาเพราะศรัทธากล้าในธรรมในวินัย อาจหาญปานนั้น ก็เลยพูดไปเปรยว่า ถ้าลูกคิดจะกลับเมื่อไหร่ถึงจะกลับ ก็พูดยาวไว้ไม่ได้โกหกพ่อแม่แต่พูดยาวไว้ แต่เจตนาจริงๆนั้น การก้าวออกจากบ้านครั้งนี้เอาดีไม่ได้ตายซะ ถ้าเรายังสอนเราที่จะข้ามทะเลหลงไม่ได้ที่จะเข้าสู่พระนิพพานไม่ได้ในปัจจุบันชาติ ตายไปเลย อยู่ไปก็โลกศาสนาโลกโลก อาถรรพ์ไปนั้น พ่อแม่เราก็อุปถัมภ์อุปถากมาตั้งแต่เด็ก จนโตจนแก่เท่าป่านนี้แล้ว สมควรแล้ว ที่จะหยุดเป็นลูกแง่ได้แล้วเพราะการที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่นั้น พระพุทธเจ้าว่าไม่มีทาง ที่จะให้สิ้นหายได้ เพราะบุญคุณมากมายขนาดนั้น จะอุปถากอุปถัมภ์จนตายก็ตาม บุญคุณจะไม่สามารถที่จะทดแทนเพิ่นได้ ฉะนั้นเราเพียงพอแล้วล่ะ เอาเราไปก่อน เมื่อเราสมควรด้วยเหตุด้วยผลเท่าไหร่เราจึงจะมาโปรดเอาแต่ว่าในปัจจุบันชาติเราจะเผลอไม่ได้ เอาดีไม่ได้ตายไปเลย สัจจะตั้งมั่น คำว่าเผลอเลอ ออกจากคุณงามความดีหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นไม่มีสำหรับเรา ผมไม่ใช่คนพูดแบบนี้ด้วย เป็นฆราวาสผมไม่ค่อยพูด อืมผมอยู่เงียบๆตามจริตนิสัยเดิม การเจตนาออกจากบ้านนั้น จึงพ่อแม่จึงไม่ทราบว่าเราหนีมาบวช ญาติโกโหติกาไม่ทราบว่าเราไปไหนตั้งแต่ปีสี่หนึ่งที่ผมออกมา เจตนาจะไปอยู่กับหลวงปู่ถวิล จิวโรนั่นแหละ